สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Happiness Tarot 369 นะคะ ขอส่งมอบความรักพลังงานบวกนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ และวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เป็นการดูพลังงานรวมนะคะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆเลือกรับพลังงานดีๆไปค่ะ มาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เจ็ดดาบค่ะ King of Cups ว้าว King of Swords นะคะ 2 King แล้วค่ะ พลังงานดีมาก ตามด้วย Queen of Pentacles ค่ะ พลังงานมาเต็มนะคะ และ 8 ไม้เท้าค่ะ มีการเคลียร์พลังงานนะคะ หรือเคลียร์เหตุการณ์นะ ซึ่งมีการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ และเพื่อนๆมีพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า King of Swords คือเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำอะไรก็ลงมือทำ action นั่นเอง และมีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ ที่สำคัญก็คือเวลาตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย ก็ลงมือทำนะคะ และเพื่อนๆเป็นคนที่ใจดีนะคะ มีความเมตตา เป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะออกมาเป็น healer นะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำปรึกษานะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆเกิดมาพร้อมทรัพย์ด้วยนะคะ Queen of Pentacles สามารถดึงดูดนะคะความโชคดีต่างๆเข้ามาได้ด้วยนะคะต่อไปเรามาดูนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ มีเรื่องใดบ้างนะคะ สิบไม้เท้านะคะ เจอสภาวะงานเข้ามาลุมเลยนะคะ หรือมีความต้องรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ และความที่คนมีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นทุ่มเท ก็เป็น รวบไว้หมดเป็นเดอะแบกเลย แต่ สภาวะเดอะแบกนี้ก็จบสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็น10ไม้เท้าแล้ว หรือ ไม่ก็กำลังจะจบสิ้นเร็วๆนี้นะคะ King of Wands มีความโดดเด่นเรื่องการทำงานมากนะคะ มีแรงบันดาลใจ มีความทุ่มเทนะคะ แล้วก็มีความสามารถที่จะกระทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ ที่สำคัญเลยก็คือผลงานที่ได้ทุ่มเทไปนั้นกำลังออกดอกออกผลนะคะ และ เป็นผู้ที่ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ กิ้งก่านี่เป็นสัญลักษณ์ของ การปรับตัวได้เหมาะสมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานเรียกว่าโดดเด่นนะคะ เป็น ที่จับตามองเลยนะคะ Strength ค่ะ มีความรู้นะคะ มีความรอบรู้ มีอันนี้คือเครื่องหมายinfinity นะคะ มีความ รู้ลึกรู้จริงนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจ แข็งแกร่งนะคะ มี พลังจิตที่แข็งแกร่ง พลังจิตสูง และ มีจิตวิทยานะคะ หรือมีเทคนิคการโน้มน้าว ผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างลงตัวนะคะ ในรูปเห็นว่าขนาดสิงโตที่ดุร้ายมากๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเชื่อนะคะ ในสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ได้ มีวิธีที่จะกล่อมให้สิงโตเชื่องได้นั่นเอง เป็นผู้ที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เรียกว่าเอาอยู่ในทุกสถานการณ์เลย เก่งมากเลยค่ะ King of Cups เป็นคนใจดีนะคะ มีความเมตตา เป็นผู้ให้ค่ะ เพราะนั้น บางพลังงานนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะออกมาเป็นผู้ให้แล้วนะคะ เป็นนัก ฮีลเลอร์ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วความที่มีความพร้อมบริบูรณ์นะคะ ก็พร้อมที่จะออกมาส่งต่อความสุขพลังงานบวกให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะ The Hermit ค่ะ มี บางท่านนะคะกำลัง อยากปลีกวิเวกนะคะเพื่อหาความสงบนะคะ อันนี้เป็นไปได้ก็อาจจะมีการทำสมาธิมากขึ้น หรืออาจจะ มีการปฏิบัติธรรมก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จะเกิดสภาวะที่ตื่นรู้นะคะสำหรับบางท่านเลยนะคะ แสงตะเกียงตรงนี้เป็นตัวบ่งว่าคำตอบที่หาอยู่เนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะรู้แจ้งตื่นรู้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู คำแนะนำนะคะเขาเปิดเป็น ไพ่ Oracle ค่ะ Abundance เลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขสมหวังนะคะ ในทุกมิติ ในทุกเรื่องนะคะ Remain positive ให้ รักษาพลังงานบวกนะคะ ความคิดบวก ไว้ ตลอดเวลานะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ Reconsider นะคะ ก็ใช้ความมีสติพิจารณานะคะ Choose new direction นะคะ ให้เลือกหนทางใหม่ นะคะ หรืออาจจะหมายถึง มีมุมมองใหม่นะคะ มีไอเดียใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแนวทางใหม่ๆนะคะ เมื่อ เปลี่ยน แนวทางใหม่ เปลี่ยนความคิดนะคะ การกระทำก็เปลี่ยนผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเปลี่ยนนะคะ สำคัญเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล take action นะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือให้มีการ ไต่ตองใช้สตินะคะ แล้วก็ เลือก หนทางใหม่ๆนะคะ และลงมือทำ take action พยายามรักษาหรือเห็นความสำคัญของการรักษาพลังงานบวก เพราะจะนำมาทั้งหมดทั้งมวล ที่เป็นคำแนะนำนี้ก็จะเกิดความ สุขสมบูรณ์นะคะ ในทั้งเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ ครอบครัวแล้วก็สุขภาพนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความ abundance ให้กับเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะคะ เรื่องรับพลังงานบวกนะคะ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ